ก็ยังไม่กล้า พูดอย่างที่บอกเพราะว่า ถ้าผมพูดอะไรไป ยังไม่ใช่เป็นคนร้ายแต่ อยู่ในภาวะที่น่าจะเป็นพิษ
ถ้าเป็นคนที่อาวุธปืนที่สามารถที่จะ
ก็ตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่ทำร้ายคนอื่น พื้นที่ไปหมดแล้วนะครับเราก็จะทำให้ดีที่สุดซึ่งท่านรองสารวัตรก็จะมาควบคุมสถานการณ์ที่นี่นะครับ
เมื่อช่วงเช้าอริราชก็โดนกระสุนปืนของเขายิงไปที่หมวกนี่เรายังจะต้องเจรจากับเขาไปเรื่อยไหมครับท่าน
ก็ควบคู่กันนะครับกับการทำงานตามวิธีและขอให้ไม่อยากมีอะไรมากนะครับก็ขอให้เวลาตำรวจนิดนึงนะครับแล้วก็ อยากให้เข้าใจว่าถ้าเป็นไปได้เราไม่อยากมีการสูญเสียแต่ถ้าจำเป็นก็ต้องดำเนินการครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือขอโทษประชาชนที่ ให้บ้านเรือน เขาก็เหมือนจะคุยนะครับคุยตอนนี้คุยเริ่มคุยกันแล้วแต่ว่าเพิ่งมาเริ่มคุยกันนะครับแต่ว่า ก็ยังคุยกันเหมือนจะรู้เรื่องแต่ยังไม่รู้เรื่อง
จากการประเมินนะคะทีมแพทย์ว่ายังไงบ้างคะสำหรับอาการที่เป็นแบบนี้
ทีมแพทย์ก็ค่อนข้างหนักใจนะครับว่าเขาน่าจะต้อง ได้รับการฉีดยานะครับถ้าจำเป็นนะครับ เอาเป็นว่าไม่อยากพูดอะไร
ไม่ได้ยินเหรอ
เวลาตำรวจสักระยะหนึ่งนะครับ จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เพื่อถ้า
ซาตานก็มีความเชื่อเรื่องพวกนี้
ก็มันเรื่องมันยาวนะครับเขาคงพูดไป ถ้าเกิดฟังเขาทั้งหมดมันจะยาวมากนะครับเพราะคุยกันเมื่อคุยก็นานพอสมควร
อืม
เขาคุยกับผบ.เขาพูดถึงผบ.เรื่องมีความเชื่อซาตานบ้างไหมฮะ
เขาพูดถึงเรื่องพระเจ้าเรื่องอะไรเยอะแยะเลยนะครับเขาก็
อืม
พูดเมื่อกี้พยายามพูดกันเขาก็เหมือนจะรู้เรื่องแต่เขาไม่ยอมวางปืนนะครับเขาก็บอกเขากลัว
แบบนี้
ท่านครับมีแนวโน้มในการใช้สารเสพติดบ้างไหมฮะกับสารวัตรท่านนี้
ยังไม่ได้รับรายงานนะครับแต่ว่าเนื่องจากมีภาวะทางจิตที่อาจจะมีความผิดปกตินะครับก็เราก็เลยให้แต้มต่อนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่เป็น คิดจะเป็นคนร้ายโดยลักษณะที่ว่าเป็นโดยธรรมชาติที่ว่าเป็นเรื่องของอาจจะมีความผิดปกตินะครับ
ภาวะทางจิตของเขาเกิดจากการเป็นประสาทหรือว่าการใช้สารเสพติดมากกว่ากันครับท่าน
ตอนนี้เดี๋ยวขอชัดเจนนะครับเพราะเรายังไม่มีข้อมูลชัดเจนขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่า มีความ ได้รับรายงานว่า เหมือนจะดีขึ้นแล้วแต่ว่า ทางบชส.เองก็บอกว่าก่อนที่จะมาย้ายอยู่สันติบาลเนี่ยเคยผ่านการทดสอบนะครับเรื่องผ่านการทดสอบเรื่องจิตเภทนะครับจิตแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนี้ผมขอตรวจสอบให้ชัดเจนว่าผ่านจริงหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวขอเวลา ตอนนี้เราแค่พยายามจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในที่นี่ให้ดีที่สุดก่อนนะครับ
ผบ.ครับที่ผบ.บอกว่า ตำรวจท่านนี้น่าจะเข้าข่ายผู้ป่วยนั่นคือตำรวจนี่คือการคุมสถานการณ์ไว้ได้ทั้งหมดแล้วใช่ไหมฮะ
คือตอนนี้เราถือว่าเราควบคุมไม่ให้มีประชาชน ผู้บริสุทธิ์ได้มีการสูญเสียแน่นอนแล้วเพราะเราคุมพื้นที่ได้แล้วแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยที่อยู่บริเวณนี้มีผลกระทบนานนะครับเพราะว่าเมื่อเขาไม่ได้อยู่บ้านหรืออะไรต่างๆมันก็จะมีผลกระทบอีกหลายเรื่องเราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็ฝากให้เข้าใจการทำงานของตำรวจด้วยเราก็ไม่อยากให้ตำรวจซึ่งไปทำงาน ซึ่งต้องเขาก็มียุทธวิธีนะครับเกิดความสูญเสียขึ้นมาได้ขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับ ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรที่สุด
เตรียมตัวโทษนะ
นะครับด้านหลังครับด้านหลัง
อันนี้คือใคร
ของหนูค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ของหนูค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นะครับด้านหลังครับด้านหลังครับ
โอ้โทษค่ะ
กรรมการของรัฐบาลเนี่ยเขาพิจารณาเรื่องการให้ออกจากราชการไว้ก่อนด้วยนะเพราะว่าถ้าเขาเป็นลักษณะนี้
ไม่เลย
เขาไม่เหมาะสมที่จะเป็นตำรวจจะได้ให้ออก
อืม
ครับ
เชิญด้านหลัง
แบบนี้เขาจะเครียดหนักกว่าเดิม
ก็อย่าเพิ่งเรารู้เนี่ยก็เลย ครับครับเดี๋ยววันนี้ ตำรวจเรื่องไหน มีลูกเล็กสองคนเดี๋ยวเราก็สงสารเขา
แต่เขาพูดถึงเรื่องปัญหาความรักทางใน
เขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
อะไรนะ
เขาพูดถึงปัญหาความรักทางใน
หมายถึงว่า อ๋อคนนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง เขามีปัญหาเรื่อง เขาภาวะที่เขาคิดเอง
เรื่องเทพเรื่องซาตานเนี่ย
เขาก็โดนไม่ โดนวางยาพิษอะไรเงี้ย
แล้วแบบนี้ต้องเชิญคนที่เขาแบบลัทธิอะไรอย่างนี้เข้ามาช่วยพูดด้วย
เขาก็กลัวเรื่องวาง หมอเขาก็ปล่อยให้ตำรวจละเขาก็
พี่ต่อครับแล้วตำรวจอรินทราชที่โดนยิงตรงนี้เนี่ย
อ๋อมันเป็นกระสุนที่เล็บโคเช่มานะครับไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไรมากใช่ไหมฮะ
ไม่
เลย
อ๋อไม่เป็นไร
เสียขวัญกำลัง
โดนที่หมวด
อ๋อ
ใจอะไร
ไม่มีครับ คือกระเด็นจากแฉลบครับเขายิงจากกดจากข้างบนลงมาในช่องที่ตอนเราจะขึ้น
ฉลับ อ๋อ ฉลับมา เขาอยู่ในจุดตรงไหนคะตอนนั้น
ชั้นสองใกล้ใกล้บันไดเราเป็นจุดที่เราเสียเปรียบมาก
ใกล้สุดอ๋อ คือเขาอยู่ชั้นสองแล้วเขายิงลงมา
คือน้องต้องเข้าใจว่าพี่ไม่อยากทำตามความ ให้ผบ.เข้ามา
หลบเลยครับหลบรถหน่อยฮะ
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะทางผบ.ตร.นะคะก็ได้ เปิดเผยเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า ได้มีการให้ ทางพันตำรวจโทจิตการ ออกจาก ราชการไว้ก่อนออกจากราชการไว้ก่อนนะคะเนื่องด้วยภาวะสุขภาพจิตนะคะที่เกิดขึ้น ตอนนี้ยุทธวิธีที่ยังคงต้องใช้ต่อไปก็เป็นการเจรจาเกลี้ยกล่อมเพราะว่าทางผบ.ตร.เองค่อนข้างจะยืนยันนะคะว่าไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียไม่ว่าจะทางด้าน
ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่คือ
มันก็เลยยาก
ใช่เรา ทำเลที่เราจะเข้าเนี่ยมันเสียเปรียบเราคุ้มไหมล่ะพี่ถาม
คือเขาอยู่ชั้นสอง
ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยหมดพี่น้องประชาชนก็ปลอดภัยพี่ถามว่าถ้าพี่ไป final check แล้วเขา dead ไป แล้วชาวบ้านที่เขาจะอยู่แถวนั้นน่ะเรากล้าอยู่ไหมอ่ะพี่คำนึงถึงความรู้สึกของชาวบ้านคนที่ไม่อยู่ตรงนี้ไม่รู้หรอกว่าบ้านข้างๆเกิดมีการล้มตายกันไปอ่ะใครจะอยู่เขากว่าจะซื้อบ้านหลังนึงอ่ะเขาอย่างเงี้ยน้องคิดว่าเขามีรายได้เยอะเหรอพี่คิดหลายหลายเรื่องซึ่งท่านผบ.เองก็ทำมันโดนกระแสสังคมว่าทำไมไม่ final เลยไม่ใช่มันไม่ใช่มันหน้างานน้องจะเห็นเราอยากทำให้มันจบอะทุกคนก็อยากจบไม่ได้ดับไม่ได้นอนกันแต่มันกระทบไหมพี่น้องประชาชนตอนนี้3อย่างเนี่ยมันปลอดภัยอยู่น้องจะเอาอะไรอะเวลาเท่านั้นอะขอเวลานะ
คือลักษณะของตำรวจท่านนี้คือดูโทรศัพท์ดูความเคลื่อนไหวของเราตลอดเวลา
ใช่ก็พี่ถึงบอกว่าพี่เนี่ยไม่ได้มาเอาชีวิตเขาเลยที่พี่พยายามบอกผ่านสื่อไปเพราะเขาดูตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยก็มีการดูไลฟ์สดแล้วบอกว่าพี่มาเนี่ยพี่บอกแล้วพี่ไม่ได้มาเขาถือเขาเป็นคนป่วยเคสอย่างนี้อย่ามองเขาเป็นตำรวจนะเพราะที่เราโดนเนี่ยชาวบ้านธรรมดาที่เป็นในลักษณะจิตเวชที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเราถอดบทเรียนมาตรงนั้นน่ะวันนั้นน่ะตำรวจเราบาดเจ็บ8คน8คนคือรองผู้กำกับ แล้วก็ตัวร้อย รองสารวัตรแล้วก็ชั้นประทวนอีก4 6และแล้วก็อปพลอีก2บาดเจ็บหมดใช่ไหมแล้วคนร้ายตายไหมก็ไม่ตายแต่มันตำรวจเจ็บ เนี่ยทำพี่ถามว่าเราไม่ได้มาหวังเลยเพราะเรามองเขาเป็นผู้ป่วยที่ต้องบำบัดนะครับแต่ถ้าถึงเหตุการณ์มันสุดวิสัยจริงๆอันนั้นเราถือว่าเราผ่านขั้นตอนทุกอย่างที่เราทำตามกฎหมายมาหมดแล้วนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็น case study ที่เราบทเรียนมาต่างๆเสียเวลาหน่อยแต่อีกหน่อย คุณจะอยู่สบายแต่ถ้าคุณยอมเอาเร็ววันนี้คุณจะไม่ได้อยู่ในสบายในหมู่บ้านแล้วนะพี่ห่วงชาวบ้านเขามากกว่านะครับ
ที่ต่อแล้วอย่างเรื่องอาวุธและพวกกระสุนของเขานะครับ
เราประเมินยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้เราประเมินเขา พร้อมที่จะต่อสู้เคาน์เตอร์เราตลอดที่เราขึ้นเนี่ยเขาก็ปะทะเราตลอดใช่ไหมในนี้เขายังมีแค่เมื่อวานพี่ถึงบอกแล้วว่าเฮ้ยเห็นเงียบเนี่ยอย่าประเมินเขาต่ำใช่ไหมอย่าประเมินเขาต่ำเราต้องประเมินเขาสูงก่อนแล้วมันก็จริงอย่างที่เราประเมินว่าเขาต้องเตรียม
แสดงว่าเขายังมี
ถ้าคนเป็นตำรวจมันจะต้องมีกระสุนสำรองมาเป็นธรรมชาตินะครับ
ที่บอกว่าจบหลักสูตรพิเศษ
คือเขาเคยทำงานมันไม่ได้เกี่ยวกับหลักสูตรลินพลานฝ่ายการพิเศษแต่การฝึกยุทธวิธีอ่ะมันมีอ่ะเขาก็อ่านเราเหมือนกันนะครับ อันนี้มันเลยทำให้เราต้อง save ตำรวจเราด้วยนี่ตอนนี้เรา save ทุกอย่างทั้งพี่น้องประชาชนอันดับหนึ่งเลยเราดูในว่าความปลอดภัยเราถึงเคลียร์ออกหมดสองคือตัวเจ้าหน้าที่เองที่ปฏิบัติเราประเมินแล้วเราถึงเห็นไหมเรายิงกดแก๊สน้ำตาไป2 รอบแล้วเมื่อวานเมื่อคืนก็3นี่ไม่รู้สึกเลยไม่มีไอสักแมทเราเนี่ยแทบแตกแทบแย่นี่คือสิ่งที่เราต้องมานั่งคิดและนะมันอาจจะมากระทบชาวบ้านเมื่อคืนเนี่ยนะชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนแต่วันนี้เราขอเลยถ้าเขาดู สื่อพี่น้องสื่อมวลชนอยู่บอกพี่มาไม่ได้หวังเอาชีวิตถ้าหวังเอาชีวิตพี่เข้าตั้งแต่ แก๊สน้ำตารอบแรกแล้วเข้าไป final death มันก็จบไปแล้ว
อืม
แต่ผลกระทบที่จะตามมาอีกเยอะมากๆเลยงั้นขอให้เข้าใจตามพรบตำรวจใหม่เนี่ยที่มันออกมามันก็บีบเราทำงานเดี๋ยวพอบังคับใช้เนี่ยยิ่งแย่เลยทำอะไรไม่ได้เลยต้องอยู่ภายใต้กล้องจะทำอะไรต้องอยู่โอ้โหมัน นี่แหละเนี่ยน้องจะเห็นเลยว่าทุกอย่างที่มันบีบการทำงานของตำรวจเนี่ยทำไมท่านผบ.ถึงต้องต่อสู้เพื่อบางอย่างให้มีข้อยกเว้นบ้างเราอย่ามองตำรวจโหจะหวังเอาชีวิตพี่น้องประชาชนหรือคนป่วยคนเจ็บอย่างนี้เลยเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อรักษาสิทธิ์ของเขาใช่ไหมลองเป็นญาติพี่น้องเราบ้างใช่ไหมเราก็รู้เขาป่วยแล้วตำรวจมาเพื่อหวังเอาชีวิตเขาความรู้สึกของญาติพี่น้องเขาเราอาจจะถูกใจคนคนหนึ่งแต่มันไม่ถูกต้องน้องต้องพี่เอาความถูกต้องดีกว่าพี่มาน้องก็รู้ว่าพี่ไม่ใช่คนที่มาเอาชีวิตใครอันไหนที่อารมณ์อร่วยคอมโพมไมซ์ได้พี่พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะแต่ขอเวลาเรานะครับฝากสู่พี่น้องประชาชนด้วยท่านเสียเวลาตรงนี้แต่ท่านจะสบายทีหลัง ครับขอบคุณนะ
ท่านรองคะเมื่อกี้ที่มีการพูดคุยกันเขาได้มีการแบบร้องขออะไรเพิ่มเติมกับเรา
จะ คือไม่เขาขอบุหรี่อย่างเดียวแค่นั้นแหละเราก็พยายามต่อรอง
แต่ในรูปบุหรี่เราเยอะ
ใช่เขาก็ขอเราก็ต้องมันเป็นธรรมชาติ
น้ำอาหารอะไร
เขามีพร้อมหมดครับเขาเหมือนเขาหลุดไปอีกโลกนึงแล้วเขาเหมือนโลกจะแตกเขาก็ตุนอาหารเขาไว้เต็มใช่เราไม่กินข้าวแต่เขาอยู่ได้ครับ
เขาไม่ร้องขออะไรพิเศษ
ไม่ขอเลยครับขอบุหรี่แค่นั้นเอง
อย่างภาพนะครับท่านรองคือหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าเป็นกระติกกัญชาอะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยเป็นน้ำแล้วอันนั้นคือตัวที่เราโยนอุปกรณ์ไอ้เขาเรียกว่าไอ้ robot อ่ะเขาเอาไปใส่ในถังครับ
อืม
เรา robot ที่เรามองเป็นภาพที่เราเห็นนะเนี่ยเขาไปใส่ในถังครับไม่ใช่เขารู้
ครับ เพื่ออะไรครับ
เพื่อเราจะดูความเคลื่อนไหวนี่พอลงน้ำเนี่ยเครื่องมันช็อตเลยดูไม่ได้โดนเราเสียไปตัวนึง
อืม อ๋อ
พอเขาหลบอยู่พอโดนเราเข้าเรายอมบินเข้าไปข้างในเพื่อให้เห็นภาพตัวนี้แหละภาพจากโดนแล้วโดนเราก็เสร็จไปแล้วตัวนี้
ครับ อ่า
เขาก็ขึ้นมาเอาปืนตีโลนตกแล้วเขาก็เอาโดนแช่น้ำเลยเอาน้ำราดโดน
อืม อ่ะแล้ว บ้องนี้อะครับคือบ้องอะไรครับ
อันนี้ยังขอให้พี่พิสูจน์ทราบก่อนได้ไหมจ้ะขอให้พี่
อืม
ที่ขอถึง3ข้อที่ให้ประชาชนเข้าใจหน่อยว่าเรายังไม่ที่พี่บอกเมื่อกี้เนี่ยเรื่องของประชาชนเรื่องของ
พิสูจน์ทราบ คืออย่างนี้นะเราคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านนี้ถ้าพี่ทำอะไรที่มันรุนแรงเกินไปแล้วเกิดมีการตายขึ้นมาพี่ถามว่าคนที่อยู่ในแถบนั้นทั้งหมดเขาจะอยู่ยังไงเรานึกถึงใจเราตอนนี้ประชาชนปลอดภัยไหมพี่เคลียร์ออกปลอดภัยหน่วยราชการอื่นก็ออกมาช่วยกันตั้งเยอะแยะนะครับเขตสำนักงานเขตแม้กระทั่งเอก
ครับ
สายไหมที่ก็เปิดออฟฟิศให้พี่น้องประชาชนนั่นคือความปลอดภัยนะ
อืม
ตรงเพราะตรงนั้นมันเป็น killing zone มันไม่ปลอดภัยในการที่เราจะปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้หนึ่งประชาชนปลอดภัยไหมเรามองว่าโอเคหนึ่งปลอดภัยสองตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจปลอดภัยไหมปลอดภัยน้องเห็นว่าทำเลที่เราจะเข้าเนี่ยเราเสียเปรียบตลอดนะครับอย่างนั้น มือที่เราเข้ามาพี่เชื่อว่าหน่วยประกันพิเศษที่เข้ามาเนี่ย นี่ครับเราฝากเลยมอบตัวเราดูแล ดูแลครับเราพาเขาไปรักษาเรื่องของนี่ผบ.ก็ยืนยันกับเขาไปแล้วแต่ตอนนี้เหมือนเราคุยกันคนละโลกนะแต่ดีขึ้นตั้งแต่เช้ามาเนี่ยคุยรู้เรื่องกว่าคนวันอื่นเยอะนะครับขอเวลานิดนึง
ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็อยู่ชั้นบนนะครับนอนอยู่เฉยๆครับแล้วเขาพร้อมใช้ที่จะต่อสู้กับเรา
ท่านรองคะมันมีอีกหนึ่งประเด็นคำถามที่ชาวบ้านเขาก็สงสัยกันว่า ในเมื่อเหมือนมีอาการ
ครับ
เขาเหมือนมีอาการแต่ทำไมเขายังถึงสามารถที่จะมีอาวุธในครอบครองได้เลยคะ
คืออย่างนี้เราเป็นบุคคลเฝ้าระวังพวกของพวกนี้มันไม่รู้มาก่อนหรอกครับใช่ไหมมาการ เราไม่รู้มาก่อนจนพี่ถึงบอกพี่เคยพูดในเรื่อง Active Shooter หลายครั้งแล้วว่าปีศาจมันอยู่ในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านในกลุ่มนักข่าวเราเหมือนกันก็อาจจะมีคนแบบเนี้ยที่ มันซ่อนอยู่แต่อะไรเป็นตัว catalyze เขานะการบูลลี่จากสังคมที่ทำงานหรือมาเก็บกดมามากๆอยากระบายออกต่อสู่สังคมพฤติกรรมของการเลียนแบบมันเป็นไปได้หมดทีนี้แหละแต่ใครที่จะไปดึงจุดไอ้ปีศาจอันเนี้ยปีศาจมันก็มีโหดมากไม่โหดมากร้ายมากแต่ทีนั้นเราจะเจออย่างเนี้ยพี่ถึงบอกว่า
ครับ
คนที่จะปกป้องสังคมได้ดีที่คือพี่น้องประชาชนคนในหมู่บ้านเห็นพฤติกรรมมาต้องแจ้งตำรวจครับเรามีโครงการชุมชนยั่งยืนที่ผบ.ทำเรื่องปัญหายาเสพติดในชุมชนเราเห็นไม่ใช่เฉพาะตำรวจนะเราทำเนี่ยทั่วประเทศแล้วได้ผลตั้งหลายที่แต่มันทั้งร้อยอ่ะมันก็ต้องมีอย่างเงี้ยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ที่มันเป็นจุดสนใจว่า
อืม
เอ้ยมันเป็นตำรวจมันมีอาวุธอันนี้เราก็เฝ้าระวังแล้วคนพวกนี้นะเราเพิกถอนเรื่องของการใช้อาวุธเลยแล้วเอาไปอยู่ในที่ที่ไม่ได้สัมผัสประชาชนเลยอย่างนั้น มัน factor มันหลายตัวนะครับแล้วผบ.ท่านแก้ไขอยู่แล้วนะ
แสดงว่าจริงๆแล้วท่านเนี้ยเราตอนตรวจครั้งแรกไม่ได้เจอว่าเขามีอาการ
ใช่ใช่ครับหลังจากที่เรามีเหตุหลังจากที่หนองบัวลำพูเป็น case study นะครับในการปฏิบัติการคราวนี้เราเอาทั้งเคสตัวนั้นมาแล้วก็เคสของที่เกิดที่101เร็วๆเนี้ยเราถึงช้านิดนึงแต่ไม่ต้องบาดเจ็บ8คนนะครับอันนั้นแค่อาวุธมีดเราบาดเจ็บ8คนแต่วันนี้อาวุธปืนเราอาจจะสูญเสียเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วถามว่าคุ้มไหมเรารอเวลาดีกว่าแล้วมีการตายขึ้นมาชาวบ้านอยู่นี้อยู่ไม่เป็นสุขหรอกกลัวอีก มันจะเป็นบาดแผลของสังคมซึ่งเราก็คุยเรื่องนี้กับคุณหมอที่กระทรวงสาธารณสุขส่งมาเพื่อเขาต้องกลับเข้ามาเยียวยาในสังคมเหมือนกันนะครับเรื่องนี้มันไม่ใช่ว่ามันพอจบตำรวจกลับแล้วก็เท่านั้นเนี่ยเขาต้องมาเยียวยาสังคมครับเพราะมันกระทบ
ได้ค่ะท่านรองขอบคุณนะคะ
จ้า จ้าจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่ไปดู
ก็คือเหมือนเขารู้ว่าเป็นโรบอทที่แบบเป็น
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
พฤติการก็เลยแบบเอาลง
ประเมิน
ใช่ใช่ครับเขารู้เขา
สติ
ประเมินเรื่อยๆอีกทีใช่ไหม
จ้าจ้า
ขออนุญาตใช้ที่
เขามีลูกเป็นแล้วไม่ทัน
พี่ตั้งทยอยส่งเข้าไลน์ ค่ะลูกเพจค่ะก็เมื่อสักครู่นะคะทาง หลังจากที่ผบ.ตร.นะคะ ได้เดินทางลงพื้นที่นะคะแล้วก็มีการเข้าไปพูดคุยประชุมกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อนะคะว่า
ประชุมเหตุกันอยู่นะครับด้านใน
มีความคืบหน้ากันไปถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นะคะหลังจากที่ได้สัมภาษณ์ รองผบ.ตร. โอเค พลตำรวจโทต่อศักดิ์นะคะรองผบ.ตร.นะคะท่านก็ให้ข้อมูลนะคะว่าอยากให้ประชาชนนะคะคืออดทนรอนะคะเรื่องแบบนี้มันต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะเนื่องด้วยว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้นะคะก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะก็เลยนำมาเป็น เหมือนเป็น case study นะคะที่จะ มีใช้วิธีการหรือกลยุทธ์อะไรนะคะที่จะนำมาจัดการนะคะเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยมากที่สุดนะคะ อาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยจะออกมาได้ดีกว่าการที่เข้าไปแล้วก็ใช้ความรุนแรงบุกเข้าชาร์จตัวเลยนะคะทางนี้เนี่ย ทางรองผบ.ตร.นะคะก็ย้ำนะคะว่าที่ได้มาลงพื้นที่นะคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะไม่มีใครหวังที่จะมาเอาชีวิตของสารวัตรการนะคะแต่ว่าอยากจะที่จะเกลี้ยกล่อมให้กับทางสารวัตรการเนี่ยค่ะเขายินยอมมอบตัวนะคะ โดยขณะนี้เนี่ยทาง เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เผยว่าทางสารวัตรการเนี่ยมี เหมือนสามารถสงบสติอารมณ์ได้มากขึ้นนะคะพูดคุยกันรู้เรื่องมากกว่าเมื่อวานแล้วนะคะสถานการณ์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะจะมีการเจรจาให้สารวัตรการเนี่ยมอบตัวอีกหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามกันค่ะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะก่อนที่จะมาสัมภาษณ์ผบ.ตร.กับ รองผบ.ตร.จะให้สัมภาษณ์นะคะเราได้คุยกับพี่ยิ้มนะคะซึ่งเขาเป็นเพื่อนตำรวจนะคะที่ เคยทำงานอยู่กับสารวัตรการนะคะพี่เขาเนี่ยก็เล่าให้เราฟังว่าเขาเนี่ยมาลงพื้นที่วันนี้นะคะ อยากที่จะมาคุยกับสารวัตรการค่ะเพื่อที่จะให้สารวัตรการเนี่ยเขาได้ตั้งสติแล้วก็ยอมมอบตัวนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยพี่ยิ้มเขาก็เผยนะคะว่า อาจจะด้วยเครียดหลายๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเรื่องความรักอาจจะผิดหวังด้วยหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานแล้วก็การย้ายที่ทำงานด้วยนะคะเพราะว่าสารวัตรการเองเนี่ยเพิ่งย้ายไปทำงานนะคะที่ใหม่เนี่ยได้เพียง1 เดือนนะคะแล้วก็อาจจะด้วยนิสัยใจคอที่ปกติชอบเป็นคนที่ทำอะไรเสียงดังนะคะอาจจะทำให้คนที่ไม่ได้รู้จักมักคุ้นเนี่ยอาจจะไม่ชอบได้นะก็เลยทำให้ตัวของสารวัตรเองเนี่ยยังไม่สนิทกับเพื่อนร่วมงานในที่ใหม่สักเท่าไหร่นะคะซึ่งถ้าเป็นที่เก่าเนี่ยก็จะมีความสนิทสนมกันนะคะไปไหนก็จะมีการชักชวนไปด้วยกันนะคะทำอะไรด้วยกันนะคะซึ่งหลังจากที่ มีการย้ายที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนจะยังปรับตัวไม่ได้นะอาจจะทำให้เกิดอาการเครียดสะสมนะจนมีการคลุ้มคลั่งนะคะแล้วก็ก่อเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นนะคะ เดี๋ยวอีจันยังคงติดตามสถานการณ์นะคะอยู่ที่นี่อย่างใกล้ชิดนะคะสถานการณ์จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะอัปเดตความคืบหน้าให้ทุกคนรับทราบต่อไปนะคะเดี๋ยวยังไงตอนนี้เราขอลง Live ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ